กินแล้วมันก็อ้วน
อะไร
มันได้กิน
อะไร
มาจนละคุกเปลี่ยนละ
แม่
มาเป็นถุง
อืมมันกินอะไรน้ำมัน
แม่ยังไม่มาเลยหนูจะไปฉี่ใส่พี่หญิง เฮ้ยใครจะมันใครตึงเสื้อ
ไม่ไม่ได้กินเลย
อายุมันออกบ่มันก็เลยซุ่มบอกว่าว่ามึงกินบ่ออกบ่กิน
โอ้ยพัด เอาที่ตัวเองไป ไม่ไหว
เอาคุณฟัง
เฮ้ยอย่า อย่า อย่า อย่า
โอ้โห
อย่าอ้า อ้า
นั่นได้แล้วนี่ฮะ
สาดน้ำใส่ก่อน
โอ้ยมันถึงแทบจะแกล้งมันนะรำคาญ
บ่ต้องแกล้งมันบ่ต้องแกล้งมัน
เดี๋ยว
ไม่ทำเป็นสไลเดอร์ลงมาล่ะลูก
สไลด์ได้เหรอ
มันจะทำสไลเดอร์ลง
โอ้โห
ต้องเอาเสียมให้ลูกติ้งเอาเสียมเฮ็ดสไลเดอร์
อืม พอผักนั่นกับนมปังก็ท่วมหัวเลย
ไปหนีบเลย
คือหัวน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลย
เออดีแล้วล่ะ
มันได้ลั่นมันเป็นสีเขียว